ของมัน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 เอาไหมลูก เอาไหม มันมันกินไหมลูก หืม เอาเหรอ มันมันจะกินเหรอลูก กินไหมครับ
แค่ได้กลิ่น รู้
ของใคร ของมันมันคนเดียวอ่ะลูกคนอื่นกินหมดแล้วมาขึ้นมาแล้วมา มาขึ้นมานี่มาเร็ว อ่ะขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว กระโดดขึ้นมาเร็วมาเร็วอ่ะลูกขึ้นมาเร็วเออเก่งจังเลย
<laughs> คุยรู้เรื่อง
คุยรู้เรื่องเวลามีของกินใช่ไหมลูก มาของหนูหนูคนไปจกออกมา
<laughs> ใคร
เฮียรวยไปจกแล้วก็คาบถุงวิ่งออกมา คนอื่นกินหมดแล้วเหลือหมันมันคนเดียว คนนี้เขาจะไวกับของกิน
อืม